สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้อีกหนึ่งคันครับ คันนี้ออปชั่นครบเลยครับ กับ Nissan Sylphy ปี 2013 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับ เป็นปี 2013 นะครับ มีปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัย multifunction แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ book service อยู่ครบกุญแจรีโมทอยู่ครบนะครับ ใครที่สนใจกับสภาพสวยๆนะครับ คันนี้ซื้อไม่ต้องซ่อมอะไรครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆ สีสวยเต็มนี่เลยครับ ใครที่ชอบ Sylphy นะครับ ได้สภาพได้ราคาได้ออปชั่นนะครับ ผ่อน 4,100 โดยประมาณนะครับ 215,000 บาทนะครับ ใครชอบถูกใจบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ มาชมมาเช็คนะครับ ภายในสวยหรูมากๆนะครับ ตัวนี้เบาะหนังสภาพใหม่มากๆนะครับ เจ้าของดูแลดีสุดๆนะครับ ตกแต่งลายไม้พวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้มีปุ่ม push start นะครับ มีแอร์หลังนี่เลยครับ กว้างขวางนั่งสบายดูดีมากๆนะครับ ในเทียบคลาสเดียวกันนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ มีแอร์หลังนะครับ แบบนี้เลย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ กับปีและก็สภาพกับออปชั่นนะครับ คันนี้สวยจัดนะครับ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้มือเดียวครับ ดูแลศูนย์เช็คศูนย์จนปัจจุบัน มีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยครับ หมดเดือนนี้ ใครที่สนใจนะครับ รีบพิจารณาจับจองกันได้ทันที ใครที่อยู่บ้านไกลเราจะส่งให้ได้นะครับ เครดิตดีก็จะส่งจัดไฟแนนซ์ให้ได้ครบครับ เอาเป็นว่าราคาสภาพ ออปชั่นครบกับราคานี้ผ่อน 4,000 ต้นๆ ท่านได้ใช้งานอย่างสวยหรู กว้างขวางนั่งสบาย การซ่อมบำรุงดูแลชิวๆนะครับสำหรับนิสสันนิสสันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีอะไหล่เยอะและค่อนข้างจะใช้ได้ด้วยกันในหลายตัวสำหรับนิสสันนะครับไมล์แท้ 220,000 กิโลเมตรนะครับ รถดูแลศูนย์ตลอด เจ้าของดูแลดี เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ งามจัดสภาพดีจัดราคานี้รีบจับรีบจองรีบพิจารณานะครับ จอดไม่นานนะครับ สวยแบบนี้เลยครับ ใครที่ชอบเข้าใจรับรองว่าคุ้มมากๆนะครับ ผมคัดสวยเช็คสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานกับคลาสของ Sylphy นะครับ ไม่เป็นรองใครแน่นอน ถ้าเทียบนะครับใน Altis ใน Civic Sylphy Sylphy ออปชั่นครบเลยครับ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start มีแอร์หลัง กระจกขึ้นลงไฟฟ้า central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกเรียกว่าครบ จัดไปครับกับราคาและสภาพคันนี้ สวยสมบูรณ์ทั้งคัน ประวัติชัดๆ งามๆครับ การันตีว่าไม่เคยชน การันตีการโอน จะส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รับประกันสวยหรูสเต็ปนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากให้กับสมาชิก จัดไปครับ ราคาสภาพแบบนี้คุ้มสุดๆครับ ไม่เคยชนนะครับ การันตีว่าไม่เคยชนกล้าการันตีนะครับ จากผลงานที่เปิดมาแล้ว 5 ปีนะครับสำหรับช่องนี้รับรองว่าไม่ผิดหวัง ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดให้เราการันตีให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ